สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของเรานะครับ รายการใครๆก็เข้าครัว วันนี้พบกับผมเชฟปูเหมือนเดิมครับ ผมจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูที่มีชื่อว่าโกยซีหมี่ คุ้นไหมล่ะฮะ โกยซีหมี่ในสูตรนี้ทำไม่ยากอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราได้ชมกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของโกยซีหมี่นะครับ เริ่มต้นที่เส้นหมี่เหลืองครับ อันนี้คุณผู้ชมสามารถจะเลือกซื้อได้ตามที่ต้องการเลยว่าชอบยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นนะฮะ ต่อมานี่คือยอดมะพร้าว ตัวนี้เนี่ยผมใช้แทน เจ้าตัวหน่อไม้นะครับ เพื่อที่จะคนที่เป็นโรคปวดเข่าเนี่ยจะได้ทานได้นะฮะ ต่อมาก็คือเห็ดฟาง ข้าวโพดอ่อน อกไก่หั่นชิ้นนะครับ ต้นหอม แครอท เห็ดหอม อ่า ตัวนี้คือซอสพื้นฐานนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมคือซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ ต่อมาพริกไทยป่น เหล้าจีน น้ำมันงา และตัวสุดท้ายนี่ก็คือแป้งมันฮ่องกงที่ผสมน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ของการทำโกยซีหมี่ แน่นอนไม่ได้เส้นแบบนี้มาเราก็ต้องเอาไปนึ่งให้มันสุกก่อน ถ้าเราไปลวก เราจะควบคุมความสุกของเส้นไม่ได้ มันมันจะอาจจะเละไปบ้างหรือ หรืออาจจะแข็งเกินไปบ้างนะ เราก็เลยเลือกวิธีนี้คือเอาไปนึ่ง นะครับ นึ่งก็ง่ายๆ ต้มน้ำแล้วก็เอาอันนี้วางปิดฝาแค่นั้นเอง แต่ต้องให้น้ำเดือด เห็นไหมมีข้อแม้นิดหน่อย ดูสิ ชวิงน้ำเดือด แล้วก็เอาเส้นใส่ลงไป ร้อนปะวะ ไม่ร้อนปิดฝา แค่นี้เราก็รอให้เส้นสุก แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันต่อครับ อ่ะ หลังจากที่เรานึ่งเส้นโกยซีหมี่สุก นุ่มสลวยสวยเก๋เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาลงมาทอด ทอดทำยังไงก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วก็ เอาเส้นโกยซีหมี่ลงมาทอดด้วยความระมัดระวัง จริงๆไม่ค่อยกลัวหรอก แต่ช่วงนี้ใช้หน้าหากิน ก็เลยจำเป็นต้องหลบนิดนึง เออ แบบนี้แหละ เราทอดเนี่ยแค่ ให้ด้านล่างนะครับกับด้านบน สุก แต่ตรงกลางเนี่ยยังนิ่มๆอยู่ ไม่ใช่ทอดเป็นหมี่กรอบราชวัตรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เราเอาแค่ด้านล่างสุก ด้านบนสุก ตรงกลางนิ่มๆ รอแป๊บหนึ่ง คือปกติแล้วถ้าทำที่ร้านมันจะมีกลิ่นหอมเพราะเราจะเปิดไฟแรงๆแล้วก็ล่อนเส้นไปด้วยนะครับให้มันมีกลิ่นไม่ไหม้นิดนึงแต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถจะทำที่บ้านได้ก็ใช้วิธีนี้ง่ายๆเห็นป่ะข้างบนเนี่ยดูเหมือนจะกรอบ เล็กน้อยแล้วก็กลับด้านมา พยายามแตะให้มันกลายเป็นเส้นกลมๆจะได้สวยงาม นะครับ แบบนี้ <coughs> เร่งไฟสักหน่อย เห็นไหมมันไม่ติดกระทะนะเพราะว่าตั้งจนร้อนมันสามารถจะกลิ้งได้ครับแต่เพิ่นถ้าคุณผู้ชมใช้เตาบ้านเนี่ยก็ไฟมันอาจจะไม่แรงพอแต่ว่าถ้าในร้านอาหารหรือภัตตาคารเวลาเขาทำก็ทำลักษณะนี้นะครับแล้วก็เปิดไฟให้แรงแล้วก็ร่อน เท่านี้เองคุณผู้ชมก็จะได้เส้นโกยซีหมี่ที่ข้างนอกกรอบและข้างในนุ่ม เทลงไปชุบพักเอาไว้เป็นเส้นแบบนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำในส่วนของน้ำราดกันครับ อ่ะหลังจากที่ได้เส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาทำในส่วนของน้ำราด ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเกินความสามารถของคนเปิดกระทะให้แรงเอ้ยไม่ใช่ให้แรงให้ร้อนเราก็เติมน้ำมันลงไปนะครับใส่เห็ดหอม เห็ดฟางไม่ต้องกลัวมันจะเหี่ยวผัดยังไงให้มันสุกก็พอเพราะยังไงมันก็ไม่เหี่ยวนะครับ ใส่ลงไปกระเทียม นี่ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปเติมน้ำมันสักเล็กน้อยนิดนึง ให้มันดูเหมือนกับว่า มีอะไรสักหน่อยนะฮะให้พอผัดได้น้อยเกินไปเติมอีกสักนิดนึง อ่ะ เติมข้าวโพด วับ เนื้อไก่ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ซอสพื้นฐานลงไปฮะ เหล้าจีน ตามด้วยน้ำซุป ผู้ชมเคยดูหรือยัง ผมเคยทำคลิปหนึ่งนะ ชื่อว่าน้ำสต๊อกไก่เข้มข้น ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าน้ำซุปที่อร่อยหอมทำยังไง ย้อนกลับไปดูในคลิปที่มีชื่อว่าน้ำสต๊อกไก่หรือน้ำซุปไก่แบบเข้มข้นนะครับ ระหว่างนี้ ใส่ลงไปอีกเดี๋ยวมองไม่เห็นอ่ะ ก็ตั้งให้มันเดือด แล้วก็ผักสุก ไก่สุก ทีนี้น้ำซุปกับไอ้เจ้าตัว ซอสพื้นฐานเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนนะครับคือมันไม่มีสูตรไหนที่จะบอกว่าใส่ลงไปเท่านี้แล้วมันจะอร่อยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องชิม ด้วยตัวเองนะครับ สุดยอดแห่งความอร่อยเลยอย่าไปบอกนะว่ามาเรียนทำตัวโกยซีหมี่กับเชฟปูเนี่ยอร่อยแบบสุดๆอ่ะ นี่ไม่ได้โม้นะแค่ขี้คุยนิดหน่อยเท่านั้นเอง อ่ะต่อเปิดน้ำ นะครับเปิดไฟให้แรงมั่นใจว่าไก่สุกแน่นอน ใส่อะไรต่อเยอะไปหมดเลยอ่ะ อ่ะยอดมะพร้าวจริงๆอ่ะจะใส่กุ้ยช่ายขาวก็ได้หน่อไม้ก็ได้ปกติเขาใช้ใช้หน่อไม้กันใช่ไหมแต่เพิ่มผมเลือกใช้ยอดมะพร้าวเพราะว่าเห็นว่าลูกค้าที่ร้านนะครับ สูงอายุแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าก็เลย ไม่ใช้หน่อไม้ดีกว่าใช้เป็นกุ้ยช่ายขาวกับ ยอดมะพร้าววันนี้เราก็ใช้ยอดมะพร้าวอย่างเดียวได้ไม่มีปัญหาแครอทใส่ลงไป แบบนี้ เพื่อให้มีสีสันสดใสสวยงาม พูดมากเดี๋ยวน้ำจะงวดเกินไป อ่ะ เติมพริกไทยป่นฮะ แล้วก็เตรียมแป้งมันฮ่องกงละลายน้ำเอาไว้แต่อย่าเพิ่งใส่นะ เช็คความพร้อมอีกหนึ่งที น้ำอาจจะแห้งไปเติมน้ำซุปอีกหน่อย อ่า เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำมันงา ค่อยๆหยอดแป้งมันฮ่องกงไปฮะ น้ำต้องเดือดนะครับหยอดลงไปไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำไม่เดือดแล้วตีแป้งมันฮ่องกงไปมันจะกลายเป็นก้อนๆเป็นปึกๆไม่สวยนะ นี่ตอนนี้เริ่มข้นได้ที่แล้ว นี่ดูน้ำเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีเป็นก้อนๆอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟพร้อมโรยต้นหอมกันครับ ตอนนี้นะครับเส้นโกยซีหมี่เสร็จแล้วน้ำราดเสร็จแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟ คุณผู้ชมดูนะ ว่าสีมันอ่ะจะสวยงามขนาดไหนนี้บอกเลยนะเชฟปูทำกับข้าวเนี่ยไม่มี stand-in ทำกันสดๆแล้วก็เสิร์ฟกันสดๆเลย ดูสีนี่ สวยนะ อืม น้ำเนี่ยก็ มากน้อยตามความพอใจนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลย จะเอามากหรือน้อยก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตกแต่งด้วยต้นหอมฮะโคนใช้คนโคนหน่อยเนาะ อร่อยดีแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียว แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับโกยซีหมี่สูตรแบบง่ายๆทำได้ที่บ้านไม่ต้องไปพึ่งภัตตาคาร แต่ถึงแม้จะทำง่ายผมก็รับรองคุณผู้ชมได้เลยว่าโกยซีหมี่จานนี้นั้นต้องอร่อยได้เรื่องที่สุดในโลก เกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แน่นอนที่สุดสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราอย่างเช่นเคยที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ